ขณะที่ตำบลสามผงซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน กลับใช้ประโยชน์จากโครงการระบบส่งน้ำด้วยไฟฟ้าได้อย่างคุ้มค่า ทำนาได้ปีละสองครั้ง สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้าน พวกเขาจึงเรียกร้องให้ชลประทานจังหวัดนครพนม เพิ่มจำนวนสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า เพื่อเพิ่มพื้นที่ทางการเกษตรให้กับชาวบ้าน
โอ้ ส่งผลดีมากเลยครับ นับตั้งแต่โครงการนี้มาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง สองพันห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาก็เป็นสิบห้าปีแล้ว แต่ก่อนพื้นที่บริเวณนี้เนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ป่า ป่า ป่าทาม น้ำไหลหลาก ช่วงฤดูเดือนเอ่อ กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยเป็นช่วงน้ำท่วม พื้นพื้นที่ตรงนี้ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้ สามปีย้อนหลังเนี่ยน้ำไม่ท่วม ได้ทำนาปังแล้วก็ทำนาปีด้วยครับ สองเด้ง ชาวนา มีรายได้มีข้าวกิน คนไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก
สอดคล้องกับความเห็นชลประทานจังหวัดนครพนม ที่เชื่อว่าสถานีสูบน้ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง สามารถรองรับพื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งแสน ไร่ทั้งจังหวัด เพื่อรับมือสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้ และยังได้จัดเตรียมรถบรรทุกและเครื่องสูบน้ำไว้บริการประชาชน หากได้รับการร้องขอความช่วยเหลือ
เราก็เข้าไปพิจารณาโครงการว่าแหล่งน้ำที่ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยสูบจากตรงเนี้ย พอสูบขึ้นมาแล้วมีมีน้ำให้สูบซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูบจากแม่น้ำนี่แม่น้ำอูนแม่น้ำสงครามแม่น้ำโขง ลำน้ำกำห้วยทวยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นลำน้ำที่ที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะผมว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ย ก็จะทำเรื่องมาร้องขอมาตอนนี้เรา เรามีเรื่องในสต็อกสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ยมากกว่าห้าสิบ โครงการซึ่งยังไม่ได้ก่อสร้าง
เก่งงานเก่งคิด รับผิด